สวัสดีครับผม นายสงวนศักดิ์ผลสุการ ปัจจุบันทำงานที่อันตรา ก่อน รู้จักพระเจ้า ผมเดินไม่ได้ผมถูกตีไปอยู่ที่โรงพยาบาล6 เดือน แล้วก็มาที่ บ้านอยากจะเดินแต่มันไม่มีแรงว่างขาอ่อนแรง มันทำไม่ได้หลายอย่างเพราะมันขามันชาไปข้างนึง เพราะเราทำอะไรไม่ได้เดินไปอยู่นี่ แล้วก็แวะบ้านไหนเขาจะให้กินก็กินเขาแล้วแต่เขา รู้จักพระเจ้า พระสมพามา ผมเดินมาก่อนเดินไม่ได้พระสมพามาที่เป็นแคร์บ้านพระสม คือว่าผมไปไหนไม่ได้ ถึงเขาก็ยกพาขึ้นรถขึ้น3 ล้อผมก็ตามมาเขาเรื่อยๆแต่เขาก็เรื่องเขาก็สอนเรื่อง พระเจ้าของเขาแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเรื่องพระเจ้าเท่าไหร่ผมยังไม่รู้มาที่แรกมาฟังเขาพูดเรื่องอะไรเรื่องพระเจ้าผมก็เขาก็อธิษฐานเอาผม นั่งมองมันเพลิน ประมาณสัก3 เดือน4 เดือน ผมก็ยังอยู่งั้นแหละถึงทีนี้ ผมยังไม่เรื่องพระเจ้าผมถึงผมยังไม่เข้าใจมาก่อน แต่พอสมมติผม ไม่สบายหรือล้มเลยนะ ท่านแหละ ผมเริ่มจะอธิษฐานความเชื่อจะมาตอนความที่ลำบาก <laughs> เพราะพอลำบากปุ๊บ ความที่คิดถึงก็ ถ้าพระเจ้ามีจริงมาก่อนเลย พระเจ้ามีจริง ลองช่วยผมด้วยผมเจ็บแขนเจ็บขาเดินไม่ได้ถ้าพระเจ้ามีจริงลองช่วยให้ผมดูให้เห็น แล้วก็ผมเดิน ตกน้ำ ที่ ใกล้บ้านเป็นบ่อน้ำตรงท่าชัยครับ ผมเดินเดินถึงนี้ผมจะไปล้างมือบ้างอะไรบ้าง ถึงนี้ไปล้างมือ มันลื่นปุ๊บ ตรงน้ำมันไหลลงมา แล้วผมยังคิดอะไรไม่ออกก็ยังว่ายน้ำยังว่ายตัวยังว่ายน้ำเป็นยังคิดได้อยู่ว่าไปข้างเดียวปื๊ดปื๊ดเรื่อยๆถึงจนมันยิ่งว่ายน้ำมันรู้สึกมันยิ่งจะไกล ผมยังคิดสุดท้าย คือพระเจ้า ผมว่าถ้าพระเจ้ามีจริงก็ ลงช่วยลูกเถอะ ลูกไม่มีทางไปแล้ว สักพัก ตาตรงคามแกมา แกก็ตกใจแกไปเอาไม้ยาว ลากผมดึงขึ้นมา ผมโอ้ นี่พระเจ้า มีจริง ตั้งวันนี้ผมก็คิดถึงพระเจ้าก่อน ขอบคุณพระเจ้าครับ เห็นอาจารย์เลวี รับเด็กอยู่ถึงผมว่า ผมก็ ช่วยสักหน่อยคือว่า ผมพอจะอยากจะรับใช้บ้าง อยากให้หมู่บ้านเรารู้จักพระเจ้า รับเด็ก หลายบ้าน เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบางทีก็บางคนมาบ้างไม่มาบ้างแต่ก็ต้อง เขาต้อง พระเจ้าช่วยแล้วให้เด็กได้เติบโตอย่างน้อยเขาไม่มาก็ต้อง ให้ไปหาดู ต้องหาให้เจอ ถึงเขาเชื่อไม่เชื่อก็มาให้มาฟัง ก็ยังดี ผมก็ถึงอาจารย์ เลวีมาโอผมก็โอ้ พระเจ้าช่วย หลายอย่าง ในหมู่บ้านเรา อยากให้ทุกคนรู้จักพระเจ้า พระเจ้าอวยพรแล้วหลายอย่าง แค่ความเชื่อแค่นั้น ขอบคุณพระเจ้า
ครับก็สำหรับคำพยานของคุณเอกนะครับก็ได้รู้จักกับคุณเอกเมื่อได้มาที่นี่นะครับแล้วก็คุณเอกได้เล่าว่าตอนที่คุณเอกมารู้จักกับพระเจ้าก็คือตอนนั้นเนี่ยเมื่อ19 ปีที่แล้ว ถูก ทุบที่หัวนะครับแล้วก็ กะโหลกศีรษะเนี่ยยุบไปข้างหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้พี่น้องนะครับคือพ่อศพเนี่ยได้พามาที่กลุ่มแคร์แล้วก็มาที่โบสถ์แล้วก็คุณเอกก็ได้รู้จักกับพระเจ้านะครับก็ได้คุณเอกบอกว่าได้มีประสบการณ์ที่ได้เล่าให้ฟังว่า ตกลงไปในน้ำที่เป็นบ่อน้ำหลังโรงเรียนและก็ไม่มีใครมาผ่านไปผ่านมาเลยแต่ว่าเมื่อได้อธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยก็มีคนมาเวลานั้นพอดีและก็สามารถที่จะช่วยคุณเอกได้ก็เป็นประสบการณ์ที่คุณเอกได้รับและก็ที่ผมมารับใช้พระเจ้าที่ท่าจะชัยแห่งนี้นะครับก็ ไปรับพี่น้องในหลายๆจุด วันหนึ่งเนี่ยคุณเอกก็บอกว่าอยากจะมีส่วนช่วยก็คือว่าจะให้ผมไปรับในที่ไกลๆก็คือไปที่ท้ายเหมืองคุณเอกก็บอกว่าเด็กๆบริเวณเนี้ยเขาก็จะไปรับนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนก็คุณเอกก็ไปรับ 2-3 กลุ่มในบริเวณนี้ก็คือรับมาในกลุ่มแคร์นะครับรับส่งในกลุ่มแคร์แล้วก็รับส่งมาที่คริสตจักรในวันอาทิตย์ด้วยก็คุณเอกก็ได้มีส่วนร่วมในการรับใช้แล้วก็เป็นปีกว่าแล้วนะครับที่คุณเอกก็รับเด็กๆมาบางทีก็ฝนตกหนักก็ เป็นรถ3ล้อนะครับก็เปียกกันหมดนะครับแล้วก็ เด็กๆก็ทำให้ แต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีเด็กประมาณ18ถึง20 กว่าคนเนี่ยได้มาคริสตจักรครับก็ อีกส่วนหนึ่งคุณเอกก็จะมีส่วนในการที่รับใช้ก็คือว่านับเงินถวายในคริสตจักรนะครับก็เป็นทีมเหรัญญิกของคริสตจักรนะครับก็คุณเอกก็สามารถที่จะหนุนใจพี่น้องนะครับหนุนใจเด็กๆและก็คุณเอกก็คุยกับผู้ปกครองเด็กๆเพราะว่าเด็กๆที่มาคริสตจักรเนี่ยไม่ได้มีพ่อแม่ที่เป็นคริสเตียนเลยนะครับก็คุณเอกก็ต้องเป็นผู้สื่อสารกับผู้ปกครองที่จะรับเด็กมาและก็ไปส่งเด็กในแต่ละสัปดาห์ครับก็ได้เห็นถึงการรับใช้ของคุณเอกว่า คุณเอกก็รับใช้อย่างเต็มที่สุดความสามารถนะครับและก็ในเรื่องของการงานก็เห็นว่าพระเจ้าอวยพรคุณเอกในเรื่องของการงานคุณเอกทำงานที่โรงแรมอนันตราที่ไม้ขาวก็ 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับและก็เป็นกำลังสำคัญที่ดูแลแม่ซึ่งก็ไม่ค่อยสบายนะครับและก็ดูแลหลานอีก2คนเลิกงานมาคุณเอกก็ยังมีไปเก็บขวด นะครับเก็บขวดเพื่อมาขายมีรายได้เพิ่มในแต่ละวันก็เห็นถึงความขยันขันแข็งของคุณเอกและก็คุณเอกก็มีหัวใจนะครับหัวใจที่ แห่งการรับใช้และก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับคุณเอกจะเป็นห่วงใยทุกๆคนและก็มีคำหนุนใจจากคุณเอกเสมอในไม่ว่าในกลุ่มแคร์เวลาในกลุ่มแคร์นะคุณเอกจะเป็นคนแรกนะครับประจำเลยที่เวลาบอกว่ามีคำพยานอะไรขอบคุณพระเจ้าทุกสัปดาห์คุณเอกจะเป็นคนแรกแล้วก็มีคำพยานใหม่ๆทุกสัปดาห์ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ดูแลคุณเอกเพราะคุณเอกได้พึ่งกำลังที่มาจากพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเห็นว่าการรับใช้พระเจ้านั้นทุกคนได้มีส่วนไม่ว่า จะเป็นอย่างไรในภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่ภายในและก็ถึงหัวใจของทุกคนที่มีหัวใจในการรับใช้เราก็สามารถที่จะร่วมรับใช้อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่า เราก็ได้มีส่วนในคริสตจักรในพระนิเวศของพระเจ้า ขอบคุณมากครับ